รู้จักไหมล่ะอือหือนมอยู่ดิให้คุณได้ สวัสดีครับ กลับมาอยู่ใน Today Game Channel นะ Warriors Orochi สี่ ก็เป็นเกมแนวสามก๊ก โดยจะเป็นการต่อสู้ตามด่านต่างๆ แล้วก็สามารถเลือกตัวละครตามที่ต้องการเอาไปใช้ได้ เพื่อการกดไลค์ Subscribe กดแชร์กันเยอะๆด้วยนะครับ หากผมพูดอะไรผิดไปก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะ
魔王オロチは時空を歪めて英雄たちを集めた。だが英雄たちは魔王、幼者、そして絶対の破壊神を打ち、元の日常へと帰っていった。すべてを忘れて。うーん、なかなか見応えのある物語だったな。例のものを。
は。父上。
彼らの絆を再び結び合わせれば、新たなる世界が生まれるだろう。この腕輪があれば、それもたやすい。
あれさえあれば、きっと。
ペルセウス。
なんだ？ん？
待て。妙な感覚だ。
そういえば。
今は曖昧な感覚の話より任務が最優先では。
うん。新入りの言う通りだ。先を急ごう。戦場の空気が妙だ。
กูจะเอาสมิไซเอาน้องเข้ามา นี่กูจะเอาน้องนมนิ่มถึงมาเล่นเว้ย อ่าเอสเอสอ่าฮะนี่
武器を抜けるってことは
ถ้าเดินของเขาก็น่ารัก
敵
นี่ก็นมเนี่ยคนหน่อยนมถึงกระเด้งดึงเด้งดึง
戦うしかない
これにあり。
เอามา
ですよね。
นี่ อืมนี่นี่นี่
羽柴軍が見当たらない。
ตูม
何が起きているの？
เละ
平八これにあり。
อืมอืม ตัวเกมนี้ก็มี combo ให้คุณได้เลือกใช้กันเยอะแยะก็ไปหากันเอานะผมก็กดมั่วๆเหมือนกันก็เลยนั่นแหละ นะผมเองก็กดมั่วผมก็ไม่รู้ว่าตัว combo มันมีอะไรบ้างนะก็ ใครรู้ก็บอกกันได้ นี่ซิมเอสอืมอืม นี่อืม อืม มาดิมาดิเดี๋ยวน้องเด้งดึงเขาจัดการให้น้องลงเด้งดึงเลยนะมึงรู้ไหมเนี่ยอืม อืมอ่านี่อืม มา อืม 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 ไหน กำลังคันตีนอยู่ อืม อืม ไหนวะโอ้โหอืม อืม อืมกระโดดมันเลยกู อืม ดึงเข้ามาซะดีไป กูอะไร นมออกจากใหญ่เด้งดึงเออ อืมรู้จักสมีมาใส่ไหมมึงอ่ะ อืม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  นี่
例の連中の仲間。
มามาเดี๋ยวน้องเราไปดึงเขาจะ
初めて見る顔だが、やはりあいつらの仲間だな。
อืม
あいつら、
มา
誰のことだ。
อืมน้องนี่เขานมเด้งดึงดีจริงๆพี่ชอบเลยนี่ น้อง
かの軍にはなかなかの将が揃っているようだ。
そうですね。あ、もしかして羽柴の同盟軍でしょうか。
โอ้ย ไอ้เชี่ย
落ち着いてください、母上。それにしても様子が変です。
อืม โดนท่าตัวนี้ไป คลื่นกระแทก
強き主か。新入り、うかつに突っ込むな。
言われなくても分かっています。
อืม
悪すぎたか。
รู้จักท่าน้องนุ่มหลึงไปมากไปแล้วอืม
お前たち、羽柴軍ではないだろう。どこの軍のものだ。
นี่ นี่
血の世界。
มา มาดีมาดี อืมอืมเอ้ย บล็อกก็บล็อก บล็อกบล็อกบล็อก มา มา เดี๋ยวน้องเขาจัดการให้ ไม่รู้จักน้องดมดิ้งถึงซะแล้ว มา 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 มาดี มาดี มา อืม อืม นี่จะไฟเหรอกูเหรอสมุนเซ่รู้จักไหมสมุนเซ่เด้งดึงอ่ะอือนมนี่เด้งดึงดีจริงๆอ้าวนี่ นี่ชอบจริงๆเลยน้องคนนี้ อืมอืมอืม มาดิมาดิ อืม
これぞ無双。
見慣れぬ、見慣れぬ顔ぶれですな。
สมุนเซ่รู้จักคำว่าสมุนเซ่ไหมสมุนเซ่เด้งดึงอ่ะอ้า ฟังดีเสียงก็ยังน่ารักอืม สู้น้องเขาได้ก็มา
敵の偉い人たちが出てきたみたいです。
อืมอืมอืม มา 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 อ่าอ่า อืม รู้จักคอมโบไหม ตูมเละโกโก้คัน เอามาน้องสมุนเซ่กูอยากจะใช้ อืมอืม รู้สึกว่า บทนี้จะเป็นการขายน้องนมเขานะเนี่ย น้องซูมิเซ่เนี่ยอือหือเอ้ย มาดิมาดิรู้จักความเก่งของน้องเขาน้อยไปแล้วพวกมึงอะ มา มา อือหือ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ここまで、ここまでですぞ。
อะไรพูดมาก
これより先へは行かせませぬ。
この場所や
พูดมาก
お前たちについて教えてくれ。
ตาการโจมตีสมุนเซ่ของน้องกูให้ทันก่อนเถอะ
それでも立ちふさがるんだ。戦わざるを得ない。
おや、何も、何もご存じないとおっしゃいますか。
อืมเปลี่ยนตัวบ้าง
いやいや、敵の言うことなど信じられませぬな。
อ่า อืมเละ อืม มาดิ อืม มา
ただの雑魚ではなさそうだな。この力を存分に振るえるかもしれん。
อืม
ただならぬ迫力。あれが敵の総大将でしょうね。
そのようだな。気を緩めるなよ、新入り。
มา อืม นี่อุ้ยกูใช้วิชาเคลื่อนย้ายเคลื่อนย้ายพริบตาเปล่าวะ
私たち、道に迷ってしまいました。
แม่ง โอ้ย
ここは
โอ้ย โอ้ย
来たばかりか。
โอ้ย มึงมาโจมตีน้องเซกูได้ไง
ということを鵜呑みにはできない。
คิดว่าเก่งมากนักเหรอ
排除させてもらうぞ。
โอ้ย อืม โอ้ย อืม อะคูริอืม โดนท่าจิ้มระเบิดกูบ้าง โอโซตู้มโกโก้ขันดิ ลองชมตีน้องเขาหน่อย ทำน้องกู อืม อืม เฮ้ย อืม ปัญญาพริบตามึงรู้จักเปล่า เออ อืม ทำลายน้องกู ขึ้นยาพริบตา
冷気の新旧を通すと
อืม
惜しい。
อืม
貴様ら、
อื
俺と戦え。
ม
並々ならぬ気迫。
อืม
相手にとって不足なし。本多平八郎忠勝がお相手いたす。
อือหือ ใช้ท่าเยอะไม่ได้ ให้น้องเขาชาร์จเกตบ้าง เปลี่ยนตัวมา มาดี อืม อ่า ไหน มันอยู่ไหน มา มา อืม คลื่นกระแทกยอ นี่ไง มา ไหนไหน กด อืม อืม อยู่ไหนวะ กูอยากจะสู้กับตัวเก่งๆเว้ย กระจอกถอยไป อืม โอ้
少しはやるようだな。
คอมไวโอโรจิ
尋常ならざる力よ。一体。
ช่วยกันกดไลค์ Subscribe และกดแชร์กันด้วยนะ ใครอยากแสดงความเห็นอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับฝากกันด้วยนะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อคอยติดตามรับชมคลิปใหม่ กันด้วยนะครับทุกคน ฝากช่อง Sebel ใครที่ยังไม่ได้เข้าร่วมแฟนเพจ Facebook ก็ฝากกันเข้าร่วมเยอะๆกันด้วยนะครับ ขอฝากด้วยนะครับ ใครที่ชื่นชอบเกมแนว เอ็ม โอ อาร์ จี เกมโจมตีแหลกบุกฐานตีเยอะๆ ก็สามารถมาเล่นเกมนี้กับเอ่อ Warrior Orochi สี่ กันได้นะ ก็เห็นได้ว่าเป็นเกมบุกฐานที่คุณสามารถโจมตีได้มันก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่สนุกผมก็แนะนำว่าใครยังไม่ได้ไปเล่นก็มาลองเล่นกันดูนะ เอาไปประกอบการตัดสินใจกันได้นะ